เสียเลือด
ครับสวัสดีครับ
ไปมาพอวีห้า
รับพัสดุสองกล่องนะครับ
จากผู้บาดเจ็บสาเตตามสี่ห้าสาม
มาจาก
กล้องครับรับแจ้ง
นครศรีธรรมราช
แจ้งมารับแจ้งว่า
ครับ มาดูกันข้างในเป็น
นายรอคอย รอพอสตคน
วิทยุหรือเปล่านะครับ
ที่หนึ่งในตัวพี่ใช่ไหมสี่ห้าสาม
มากับขนส่ง อะไรวะ แฟลตอ่ะ แฟลต ถึงเมื่อสักครู่นี้ กับ แวบ แบบ ตัง ไอคอม อะไรเนี่ยนี่สังเคราะห์ความถี่เปล่า อุ้ยไม่ใช่ไอคอมจีน ให้แบตมาทำไมให้ตังมาด้วย เปิดติดนะครับ สเควลดังเดี๋ยวผมปิดไฟฉายนี่ก่อนสเควลดังนะครับเดี๋ยวลองภาครับส่ง หนึ่งสี่ห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสี่ห้า อ๋อ สว่างไปอ๋อ อ๋อเขามีไอ้เนนสองอันเหรอ เอาเป็นดูเพกไปให้ โอ้ โหตั้งดูเพกอะไรจะเยอะขนาดนั้น
นะครับรถสู่สี่ส่วนตัวคู่สี่ห้าห้า
นะครับ ศูนย์เมืองใหม่รายงานผู้บังคับบัญชาระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติศูนย์ใหม่สิบหนึ่งศูนย์ศูนย์ เห็นนะครับ เออขนาดกด V ทับ M ออกมาจากโหมด Memory แล้ว ยัง ติดดูเพล็กเรกนะครับ สนุกสนานเฮฮากันเลยทีนี้ ต้องเอาดูเพกออก เราจะทดสอบยังไงอะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยนี่ไง ปิดปิดตรงไหนปิดปิดดูเพก ดูเพก อ้าวงามไส้แล้ว เราต้องมั่วก่อนครับตรงนี้ เป็นการมั่วแบบมีหลักการ ถ้าหาที่ปิดไม่ได้ ก็ไปปิดมันตรงนี้ซะเลย ครับ มันจะไปยากอะไร ฮะ ไม่ต้องติดลบ ครับไปหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ก่อน ทดสอบทดสอบ ภาครับโอเค ภาคส่งก็โอเคนะ ภาครับก็โอเคนะครับโอเคภาครับภาคส่งโอเคนะครับ ส่งมาให้นายช่างทำอะไรไม่แน่ใจนะครับยังไง รับเครื่องแล้วนะครับ อ้าวดูสภาพก่อนภาพสภาพสภาพ ครับ ไอคอม อ๋อ ครับมีตังค์ด้วยห้าสิบบาทนะครับอ้าวกล่องต่อไปครับ ยาวๆกันไป กล่องต่อไปมาจากร้าน สตาร์ช็อป บางกะปิกรุงเทพครับ เป็นอะไร อะไรเปล่า ร้านสตาร์ช็อป อ้าว มันไม่ใช่วิทยุแล้วครับเนี่ยมันเป็นเกิบครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ครับ <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจ อาร์ เค ข้าวมันไก่สื่อสารครับ